สวัสดีครับอ่าผมอยากจะบอกว่าการพูดภาษาอังกฤษนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ไม่ยากเลยนะครับ จะออกเสียงให้ถูกต้องตามหลักภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็ไม่ยากแต่ว่าเราต้องมีการเรียนรู้นะครับ เพราะว่าการที่เราออกเสียงผิดเนี่ยมันทำให้การเข้าใจผิดเยอะเลยนะครับ So um I I just tell you that how to speak in the right accent. um, you speak English is not that difficult to pronounce it's right. For example ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เวลาเราบอกว่า hello so เราต้องออกเสียงว่า hello not hello นะครับก็ hello มันไม่ใช่ มันเป็นตัว L เวลาการออกเสียงตัว L เนี่ยให้แลบลิ้นออกมาเยอะๆ like this L ไม่ใช่ R เพราะว่าถ้าอย่างนั้นมันเป็นตัว R มันเป็นการออกเสียงที่ผิดนะครับ Hello, how are you? Hello, how are you? So <coughs> sorry. So um, usually I live in London, so I will come to teach you how to speak English in British accent. ก็ใครที่ต้องการอยากจะเรียนรู้การพูดภาษาอังกฤษสำเนียง British นะครับ ติดต่อผมเข้ามาได้เลย ผมรับสอนการออกเสียงสำเนียง British accent นะครับ แล้วยังไงมาเจอกันกับคลิปหน้า ก็เอ่อติดตามกดติดตามผมไปแล้วกันนะครับ แล้วเรามาเจอกัน ปกติผมพาท่องเที่ยวด้วยนะ ใครอยากจะไปเที่ยวยุโรปอเมริกาบอกผมได้เลย พาเที่ยวแบบมันๆ ตอนนี้ผมมาเที่ยวอยู่เมืองไทยครับ มามาเจอพ่อแม่นะ ก็เลยถือโอกาสพูดคุยกัน Alright, so I hope to see you next time, and if anyone want to learn how to pronounce British accent, contact me. I'll give you a special price. Okay, bye.